คนโสดตาร้อนแดนอวยพรหวานวันเกิดแพตตี้บอกขอบคุณที่เกิดมาให้พี่ได้รักหนู นับว่าเป็นอีกคู่ที่ถูกเชียร์หนักและจับตามองอยู่ต่อเนื่องว่าเมื่อไหร่จะมีข่าวดีถึงคิวควงแขนกันลั่นระฆังวิวาห์สักทีสำหรับหนุ่มแดนวรเวชดานุวงศ์และแฟนสาวคนสวยแพตตี้อังสุมาริน ศิรพัฒน์ศักดิ์เมธาซึ่งถึงแม้ว่าทั้งคู่จะยังไม่มีข่าวดีมาให้ได้เฮในเร็ววันนี้แต่ก็ไม่วายมีซีนหวานทำคนโสดอิจฉาตาร้อนมาให้ได้เห็นกันอยู่เรื่อยๆล่าสุด สิบสาม กรกฎาคม เนื่องในวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบเอ็ด ปีของสาวแพตตี้ งานนี้แดนวรเวชก็ได้ควงแขนสาวแพตตี้ไปดินเนอร์สุดสวีทเพื่อฉลองวันเกิดให้กับแฟนสาว พร้อมกันนี้ยังไม่วายเสิร์ฟซีนน่ารักจับใจด้วยการอวยพรแฟนสาวไว้อย่างหวานหยดว่า ขอบคุณที่เกิดมาให้พี่ได้รักหนูนะครับ แอดแพตตี้อัง พรุ่งนี้จะเป็นยังไงไม่รู้แต่วันนี้รู้แค่ว่าพี่รักหนูมากกว่าเมื่อวานก็พอ สุขสันต์วันเกิดครับที่รัก ท่ามกลางเหล่าแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิด คอมเมนต์แซวความหวานและแห่เชียร์ให้ทั้งคู่ รีบๆควงแขนแต่งงานกันได้แล้ว